สวัสดีค่ะพี่มาจากที่บ้านชัยวัวชนแดนใต้นะคะ วันนี้เราอยู่ที่สนามชนโคสทิงพระเทียทำการชนในวันที่ 17 กันยายนนี้นะคะ ตัวที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี่คือโคลังซาดเป็ดจอมพลหรือว่าเบะน้อยนะคะชิงเงินรางวัลกันที่310,000 บาทนะคะ สวัสดีค่ะน้องบ้าวค่ะสวัสดีค่ะ
นี่ครับ
รอบนี้ติดกี่ตัว
สองตัว
สองตัวนะคะน้องวัวตัวนี้ก็น้องเชื่ออะไรอะคะ
หลังซาดเป็ดยอมปุ่นกับเบ้หน่อยครับ
โคลังซาดเป็ดจอมพลหรือว่าเบะน้อยนะคะ เบะน้อยอายุกี่ปีแล้วน้อง
ประมาณ5 ปีนิด
5 ปีนิดๆเขาเป็นทายาทตัวในสาบไหม
ๆไม่ทราบครับ
ไม่ทราบนะคะเบนอยนี่ผ่านการชนมาแล้วกี่ครั้ง
ปุ่นนึงครับ
หนึ่งครั้งล่าสุดชนะได้มา
ชนะปากปุ่นครับ
ชนะที่ปากพลตอนนั้นชนนานไหมคะที่ปากพล
ประมาณ10 กว่านาทีได้
10 ว่านาทีได้ทางชนของเขาแบบไหนตัวนี้
จนไม่ไกลจำไรครับ
ไม่ค่อยทำไรเลยนะคะวันชนนี่ใช้เขาเดิมเขาต่อ
ต่อเขาครับ
ใส่เขาต่อนี่ใส่ดอนไม้เบนอย
ไม่ครับกับคุณไ
จำควัน
ม่ตามใจใกล้ก็ได้พี่ไม่โทษ
มันปีก็คือเขาได้
ครับคุณยิ่งยิงคุณยิ่งยิงจอบเลัย
ก บคนยิ่งนี่หญิงชอบวัวกับควานเคยชอบวะ
กวนจอบคุณยิ่งมาว่า
ป้าเดินอยู่วันกิโลได้
ไอ้นี่เดินประมาณ2 โล 5ได้
2 โลครึ่งนะคะเริ่มบ่เริ่มพ้นยัง
ไม่ดีครับไม่ดี
หมายทีนะคะที่โครอบนี้มาน้องก็ซดพร้อมสักกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ประมาณ 80% เหลือ 20% ไปได้เขา
ไปท่าเลยวันชนนะ
ครับ
ถ้าเขาเล็กชนตัวชาก็ได้ไหม
ไม่ได้กับก็ไม่ได้ดิ
ไม่ใช่เขาทีนะอยากให้น้องฟ้าถึง FC ตามของน้องก็สักนิดนึง
กะ FC เตี้ยวเตี้ยวตาเตียนเตี้ยวหัวงามไรก็มาเจียเบ้หน่อยได้กันครับ
มาเป็นแรงใจแรงเชียร์นะคะให้น้องก็ว่าเบียร์ช่วยรับขายขอขอบคุณสำหรับข้อมูลขังนายยำกอกที่ไหนฝากสมาชิกกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากค่ะน้อง
ครับ ครับ